นี้จะพาทุกคนมากินมื้อเที่ยงที่นี่กันอ้าวเชิญแขกผู้มีเกิบได้เลยจ้า เชิญเลือกนั่งกันตามอัธยาศัยอ้าวแล้วผู้หญิงคนนี้ทำไมไม่ลงจากรถสักทีผู้โดยสารก็ลงไม่สนใจคนขับเลย พวกเราจะมาตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ สั่งไว้เรียบร้อยคนก็จะยังไม่เยอะ แต่ถ้าใครจะมาตอนเที่ยงแนะนำจองโต๊ะไว้ก่อนนะคะ ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเรือก็จริง แต่ยังมีส้มตำและอื่นๆอีกมากมาย อยากจะบอกว่าปลาร้าที่นี่นัวมากๆ นี่ก็จะเป็นผักแกล้มกับก๋วยเตี๋ยวเรือ น้ำดื่มฟรีบริการตัวเองเลยจ้า นี่น้ำแข็งตักได้จุกๆเลย ของหวานนอกจากขนมถ้วยแล้วยังมีข้าวหมากอีกด้วย และนี่ก็คือเมนูเพิ่มเติมนะคะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระให้น่องใหญ่ๆแบบนี้ไปเลย และนี่ต้องสั่งทุกครั้ง ส้มตำผลไม้
ผมพร้อมแล้วพี่ เดี๋ยวใส่แว่นแป๊บนึง
You know I'm gonna get.
อันนี้เป็นเส้นหมี่ขาวแห้งพิเศษนะครับ รวมเนื้อเด็ดมากอาเลกูซีน
นะมีบังให้ด้วยเห็นไหมรีวิวอืมสุดยอดอ่ะ อันนี้เมนูอะไรคะ
เป็นเมนูหมี่ขาว
หมี่ขาว
หมี่ขาวไก่มะระครับ
อร่อยทุกอย่างนะคะ
แซ่บหลาย
เส้น
ไก่ที่นี่ใหญ่อย่างนี้เลย
ทำไมไม่มีเส้นเลยอ่ะ
กินไปเยอะแล้วมันอร่อยมากเลยต้องกินเร็วๆ
อ๋อ
จะได้สั่งชามต่อไป
อ๋อโอเคค่ะ ทางนี้ค่ะทางนี้
นี่มาละมีตีนไก่ด้วย
ใครจะใครจะกินก็กิน
นุ่มละลายในปาก อร่อยมาก เส้นเล็กเหนียวนุ่ม
ว้าว
ลุกออกเลย
อร่อยค่ะ
อ๋อ
อร่อยทุกอย่างค่ะร้านนี้
ของหนูเป็นวุ้นเส้นก๋วยเตี๋ยวไก่
วุ้นเส้น
เพราะว่าหนูกินสด
ใช่แต่ว่าหนูกินสองจาน
อันนี้เนี่ยก็มีน้ำตกเขาก็อร่อยใช่ค่ะอ่ะแล้วก็มีตำเส้นเล็กด้วยอืมรสเด็ดตำผลไม้จ้า
และนี่ก็คือของออมเองเส้นหมี่ไก่มะระ กินที่ร้านยังไม่พอยังต้องสั่งหอบหิ้วกลับไปอีกด้วยอิ่มแล้วกลับไปทำงานช่วงบ่ายได้ ใครผ่านมาอย่าลืมแวะนะก๋วยเตี๋ยวเรือแม่อารี